สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวนาฬิกา G-SHOCK รุ่นใหม่นะครับผมเป็น Limited Edition รุ่น G ห้าหกศูนย์ศูนย์ เค จี สาม นะครับผม รุ่นนี้นี่เป็น Limited Edition ของ CASIO G-SHOCK นะครับผม สีสายกับตัวเรือนเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับผม สีเขียว ที่หน้าปัดนี้เป็นรุ่นแบบใช้พลังงานแสงนะฮะเขียนว่า Touch Solar หน้าปัดนี้บอกวันที่วันแล้วก็เดือนนะครับผม มีไฟส่องสว่างในที่มืดกดปุ่ม ไฟจะเขียวๆขึ้นมานะฮะสองอ่าครับทำอะไรได้บ้างก็เป็นสเปคเดิมของตัว ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ บอกเวลาต่างประเทศได้ เลือกเมืองเอาจากตรงนี้ฮะ ลิสบอน มาดริด ลอนดอน มาดริด ปารีส นะฮะ แล้วก็ปุ่มปลุกนะครับผม จะเวลาเดินหน้า จะเวลาถอยหลัง แล้วก็เข้าหน้าหลัง ตัวสาย สีสวยดีฮะ เขียว ของเข้ามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะครับสนใจลองแวะเข้ามาดูตัวจริงได้ฮะ หรือโทรมาสอบถามที่ได้ที่ร้านได้นะครับ ที่ร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสามนะครับผม สวัสดีฮะยังไงวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ติดต่อคุณพรชัยนะครับ สวัสดีครับ